Amazing Tarot Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่พลังงาน random กันอีกนะ กับเรื่องราวความรักที่ครั้งนี้คุณจะเป็นผู้ขอจบค่ะ เอาแล้วนะคะกับเรื่องราวเกี่ยวกับการขอจบความสัมพันธ์ที่คุณจะไม่ได้เป็นผู้แพ้ แต่คุณเป็นผู้ขีดเส้นคำว่าจบ และโยนคำว่าจบให้กับเขาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ random นี้เป็นของชาวธาตุน้ำนั่นหมายความว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ คุณจะต้องอยู่ในเกณฑ์ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก ลัคนากรกฎ ฟัง random นี้เปิดใจฟังไปพร้อมๆกัน กับเรื่องราวหัวข้อนี้ที่อาจจะโดนใจคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเน้นย้ำหัวข้อนะคะ เหนื่อยจนอยากจะร้องไห้ราศีไหนที่คุณจะไม่ฝืนอีกแล้ว จะไม่ยื้ออีกแล้ว คุณจะเป็นฝ่ายขอจบความสัมพันธ์ พลังงานราศีคนที่คุณจะจบด้วยจะต้องขึ้นในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยราศีเรามาเฉลยนักษัตรของเขากันนะคะ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่ง ก่อนอื่นนะคะไพ่ที่อยู่ตรงหน้าผู้ทำนายขอเป็นตัวแทนหยิบในตำแหน่งของพลังงานของความรู้สึกของคุณกับหัวข้อนี้นิดหนึ่งนะคะ ขอ2ใบนะคะ มายินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลา random ที่เป็นของพวกคุณค่ะ ถ้าโชคชะตาพามานะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคลิปนี้เก่าไปนานแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณมาเจอในครั้งแรก ให้ถือเป็นพลังงานณเวลาปัจจุบันนะคะโชคชะตาอาจจะเพิ่งพาคุณพามาก็ได้นะคะ บางทีคลิปนี้อาจจะผ่านไปแล้วปี 2 ปี คุณเพิ่งมาเจอก็ได้ แต่การเจอของคุณอาจจะมีความหมายที่สำคัญค่ะ ฟังให้จบคลิปนะคะ เรามาดูในตำแหน่งแรกกับเรื่องราวของคุณ การฝึกฝนแสดงคุณต้องใช้หัวใจนะคะ และก็ฝึกฝนเพื่อฟันฝ่าอุปสรรค ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ เป็นเขาเรียกว่าไพ่ experience กับไพ่ alone นะ จากนี้ไปถ้าคุณเข้มแข็งพอใจคุณเริ่มนิ่งพอ คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่อยากฝืนอีกแล้ว ไม่อยากร้องไห้อีกแล้ว แสดงว่าคุณอาจจะต้องฝึกตัวเองมาอย่างมากมาย จนวันนี้คุณกล้าพอที่จะเดินไปเพียงลำพัง แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ดังนั้นโชคชะตาบอกว่ารอบนี้ใจคุณแกร่งมากๆ และใจของคุณอาจจะไม่ถอยกลับไปเหมือนทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาที่ถอยแล้วถอยอีก รอบนี้น่าจะเป็นการขอจบความสัมพันธ์และคุณก็เดินออกมาโดยไม่หันหลังกลับไปแม้แต่เหลียวมองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของคุณดีกว่าว่าราศีนักษัตรของเขาคือราศีอะไรที่คุณกำลังจะใช้ความกล้าหาญใช้ความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดและใช้ความ เขาเรียกว่าฝึกจนเขาเรียกว่าเจ็บจนใจชินนะคะไปบอกเลิกกับเขาและจะไม่มีวันถอนคำพูดนะ มาบรรทัดที่2นะคะเขาเรียกว่าไพ่เล่าเรื่องไพ่กำลังจะเล่าเรื่องราวของเขาราศีของเขาหรือนักษัตรของเขาและอาจจะมีตัวเลขสัมพันธ์ของเขาด้วยคำพยากรณ์อาจจะตรงกับคุณจนมหัศจรรย์ Amazing นะคะแต่แนะนำนะอย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงบางคนไม่ได้ตรงนะคะแต่ชอบที่จะเข้ามาฟังเป็นกำลังใจให้ผู้ทำนายยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ช่วงเวลาของ Random นะคะเปิดใจกว้างๆค่ะไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดใครมาตั้งนะคะอย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงนะคะแนะนำมาดูดวงส่วนตัว ID Line อยู่หน้าปก YouTube ค่ะกับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้มี ID Line ของผู้ทำนายอยู่นะคะและส่วนใครอยากเรียนไพ่ยิปซีเรียนเชิญสู่อาคารเวทมนต์อาคารที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของโลกการพยากรณ์และถามว่าอาจารย์ดุไหมไม่ดุค่ะ แต่โหดนะคะกรีดไพ่ไม่สวยใช่ไหมกรีดเดี๋ยวนี้นั่นแน่นั่นแน่ นี่คือพลังงานของผู้ทำนายนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะดุดุเห็นดุดุอย่างเงี้ยจริงๆแล้วใจดีมากนะคะแต่เวลาเรียนขอให้ตั้งใจนะเพื่อให้คุณได้ไปประกอบอาชีพนะคะมา เราเข้าสู่ฐาน2ฐาน3นะบรรทัดที่2กับบรรทัดที่3กับเรื่องราวความสัมพันธ์อย่างที่บอกค่ะฝึกฝนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคตอนนี้เป็นอโลนแล้วนะคะคุณอยู่เพียงลำพังคุณตัดสินใจจะเดินเดี่ยวจะลุยเดี่ยวไปข้างหน้าโดยไม่มีเขาอีกแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคุณผ่านการฝึกพลังงานของการเสียใจอดทนอดกลั้นเจ็บเจ็บช้ำช้ำเจ็บซ้ำๆจนมากมายละจนมากมายนะคะตำแหน่งของคุณมีตำแหน่งสี่ดาบขึ้นมานั่นหมายถึงว่า เหงาอยู่คนเดียวช้ำใจอยู่คนเดียวและก็เศร้าอยู่คนเดียวโดยที่เขาไม่ได้รับรู้รับทราบหรือแม้ว่ารับรู้เขาก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจดังนั้นราศีดังต่อไปนี้ค่ะที่คุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าจะขอจบยุติความสัมพันธ์เขาคือคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมถุนตุลกุมนะคะราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกัน6ราศีนี้โดดเด่นมากๆในพลังงานของคลิปนี้ใช่คุณที่คุณขอจบไหมคะถ้าตรงแล้วฟังให้จบคลิปค่ะแต่ถ้าใครยังไม่ตรงไปเชื่อมโยงที่นักษัตรนะคะนักษัตรของเขาเป็นคนที่เกิดปีฉลูปีวอกปีมะเสงปีขานและปีชวดค่ะนี่คือนักษัตรของเขาดังนั้นตรงแค่ราศีก็ได้หรือตรงแค่นักษัตรก็ดีแต่ผู้ทำนายจะขออนุญาตเพิ่มในตำแหน่งของตัวเลขเพื่อให้คุณได้ลองเช็ครีเช็คซ้ำอีกครั้งนะคะเมื่อผู้ทำนายพูดถึงตัวเลข3ตัวคุณจะนึกถึงเขาเกี่ยวพันกับเขาเกี่ยวพันกับวันเดือนปีเกิดเกี่ยวพันกับวันเวลาการเจอของคุณก็ได้นะคะตัวเลขในดวงของเขามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลข4ค่ะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลข2และมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลข1 4 2 1เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่1เกิดวันที่2เกิดวันที่4เกิดวันที่11เกิดวันที่12เกิดวันที่ 4 เกิดวันที่ 21 เกิดวันที่ 24 เกิดวันที่ 31 ค่ะ เขามีความเกี่ยวพันนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเกี่ยวพันกับวันอาทิตย์ วันจันทร์ แล้วก็วันพุธกลางวันพุธกลางคืนค่ะ เขามีความเกี่ยวพันนะคะ กับพลังงานของเดือนมกรา เดือนกุมภา เดือนเมษา เดือน ตุลา เดือนพฤศจิกา และเดือนธันวาค่ะ 421 เป็นอะไรได้มั่ง วันเดือนปีเกิดของเขา วันเวลาการคบหาจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีนะ เดือนเจอกันเดือนรักกันเดือนสิ้นสุดนะคะ รวมถึง 421 อาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวพันกับเขาหรือคุณ เช่น ห้องคอนโดที่เราอยู่ด้วยกัน บ้านที่เราอยู่ด้วยกัน เลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะ ทะเบียนรถที่เขาใช้นะคะ หรือแม้กระทั่ง 3 ตัวหลังบัตรประชาชนพาสปอร์ตใดๆก็ตามค่ะ ชั้นที่พักอาศัย 421 อาจจะเกี่ยวพันกับเขา 1 ตัวก็ได้ หรือ 2 ตัวหรือทั้งหมดก็ได้ ลองเช็คดูนะคะ เป็นอะไรนึกถึงตัวเลขเห็นตัวเลขนี้คุ้นๆอะไรในตัวเขาบ้าง ลองนึกให้ดีๆนะคะ พอนึกดีๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อคุณขอจบความสัมพันธ์นะคะ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ตรงราศีก็ได้แต่ตรงนักษัตรก็ดีนะ แต่เชื่อไหมบางคนความ Amazing คือตรงทั้งสองอย่างนะคะ แล้วไปเพิ่มเติมตัวเลขก็ยิ่งตรงไปอีกก็ลองคอมเมนต์กันมาดูว่าตรงแบบไหนนะคะ ราศีดังต่อไปนี้ นักษัตรดังต่อไปนี้ที่ได้พูดสื่อสารกันออกไป คุณเหมาะเขาเรียกว่าคุณขอใช้คำว่าพอแล้ว พอเถอะอย่ายื้อกันอีกเลย แล้วท้ายสุดเขาจะยอมหยุดแล้วยอมจบกับคุณหรือเปล่า ในเมื่อคุณเป็นฝ่ายขอจบแล้วเขาจะจบกับคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิป แต่ณตอนนี้มาฟังเรื่องราวของคุณก่อน สาเหตุที่คุณตัดสินใจนะคะ มันไม่ใช่เป็นการตัดสินใจที่ชั่ววูบหรืออารมณ์ที่แบบว่า เขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ประชด เป็นอารมณ์อะไรนะ แต่ครั้งนี้คือการตัดสินใจที่ถามใจตัวเองมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงพลังงาน วนแล้ววนอีก เรามีเขา เรามีความสุข เราขาดเขา เราทุกข์ หรือว่าเราสุข หรือมันเป็นยังไง ถามตัวเองวนแล้ววนอีกจนแทบบ้าก็ใช้คำนี้ จนรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราจะต้องถามตัวเองตลอดเวลา ทำไมเขาไม่ให้คำมั่นสัญญาหรือไม่ให้คำตอบ คุณรักเขามาก ไม่ใช่ว่าคุณไม่รัก คุณรักมากค่ะ แต่ว่าความรักเนี้ยทำไมมันกลับมาด้วยความทุกข์ความเศร้าใจนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยไปอ้อนวอนไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรให้ดลจิตดลใจให้เขาอะรักและเอ็นดูคุณเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่เราคบกันทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพื้นฐานที่คุณรักเขามากๆนะคะ คุณรักเขามากมากกว่าตัวคุณเขาเรียกว่ารักเขาจนให้อภัยได้สักทุกเรื่องนะคะ คุณเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะต้องดีขึ้น ในภาพรวมอาจจะเป็นนิสัย หรืออาจจะเป็นพฤติกรรมใดๆก็ตาม คุณมองว่าคุณรักเขาคุณทนได้นะคะ และคุณก็เชื่อว่าพอเขาโตขึ้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะดลจิตดลใจนะคะ แต่ถามว่า จุดหักเหของดวงของคุณคือสิ่งที่คุณรับไม่ได้คือเพื่อนฝูงที่มันสนิทเกินเพื่อน สนิทเกินไปไหมอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ นั่งรถคุณบ่อยจังเลยมันเกินไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าเขาจะพูดว่า เอ้ยไม่มีอะไรเป็นน้องที่ทำงานเอ๊ะมันจะไงเขาเรียกว่าคนที่เจอคลิปนี้อาจจะมีพลังงานที่มิติแรกก็คือ เด็กรุ่นน้องเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามสนิทเกินเบอร์ไปหรือเปล่าสนิทเกินเพื่อนไปหรือเปล่า อันนี้คือเรื่องแรกนะที่เป็นปัญหาซึ่งมันอาจจะสมพงษ์สัมพันธ์กับบางคนนะคะและเรื่องที่สองที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ขึ้นอยู่ว่าใครจะเจอเคสไหนนะคะเจอเรื่องอะไรคือ ทำงานตลอดเลย เดินทางตลอดเลย คุณไม่มีเวลาให้ฉันเลย คุณไปนู่นไปนี่ได้แต่ทำไมคุณไปกับฉันไม่ได้ คุณไปหาเพื่อนได้เพื่อนทุกข์ร้อนคุณรีบไปทำไม คุณหาฉันก่อนไม่ได้เวลาที่ให้เราเป็นเวลาสำรองเสมอ รองจากทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องที่สาม ที่ใครก็อาจจะเจอก็ได้เช่นบอกรักแต่การกระทำสวนทาง บอกรักเรามากทะเลาะกันง้อกันรักกันขาดฉันไม่ได้ขาดคุณไม่ได้นะนู่นนี่นั่นสุดท้ายมันก็วนลูปอยู่แบบนี้ทะเลาะกันขาดคุณไม่ได้รักนะรักนะอ๋อผมผิดไปแล้วผมขอโทษรักนะรักนะ โอ้ไม่เจ้าชู้อีกแล้วรักนะรักนะ คุณอยู่ด้วยคำพูดเหล่านี้วนเวียนเป็นวัฏจักร แล้วมันก็ทำให้คุณอ่ะแล้วประกอบกับตัวคุณอ่ะก็รักเขาด้วยนะคะคุณจึงมองว่าเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นจนตอนนี้คุณแหงนหน้ามองฟ้าแล้วแหละ คุณถามโชคชะตาแล้วแหละในตำแหน่งนี้ว่า สรุปเขาดีขึ้นได้หรือเปล่าหรือนี่คือเป็นธรรมชาติของเขา หรือนี่คือสันดานของเขา คุณเริ่มถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วว่าเขากลับมาได้หรือเปล่าเราต้องทนทุกข์แบบนี้อยู่หรือเปล่าแล้วคุณเริ่มกลับมาถามตัวเองในตำแหน่งนี้คือ เราจะอยู่แบบนี้ได้หรือเปล่ามันเหมือนทะเลาะกันทุกวันละมันเหมือนว่าเราเริ่มไม่มีความสุขแล้วไอ้เรื่องที่มันเป็นปัญหามันก็ไม่ได้จบง่ายๆมันก็ซ้ำซากจำเจวนเวียนอยู่แบบนี้จนคุณรู้สึกว่าเราก็งี่เง่าเนาะที่พูดแต่เรื่องเดิมซ้ำๆแต่ทำไมเรื่องเดิมซ้ำๆถึงยังเกิดขึ้นอยู่ นี่คือจึงเป็นพลังงานแต่ทั้งหมดทั้งมวลต่อให้สื่อสารอย่างไรก็ตามคุณไม่ได้คิดอยากจะเลิกกับเขา เจ็บช้ำน้ำใจขอโทษขอโพยมาง้อมาโอ๋คุณก็หายเพราะอะไรพื้นฐานคือคุณรักเขาและเขาก็ยังไม่ได้หายไปจากไหนเพียงแต่พฤติกรรมนิสัยของเขาไม่เหมือนเดิมเท่านั้นเองถามว่าเขาก็ยังมีส่วนดีอยู่ไหมมีส่วนดีเขาก็ยังดูแลคุณได้นะคะ มันก็ยังทำให้คุณรักเขาอยู่แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างรอบข้างเขาอะมันดูไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนวันแรกไม่เหมือนคำมั่นสัญญาไม่เหมือนเวลาผิดใจกันขอโทษจะไม่ทำก็ทำมันเป็นอารมณ์นั้นนะคะครั้งนี้จึงเป็นครั้งที่คุณฝึกใจมาอย่างสงบจริงๆฝึกใจมาอย่างแน่วแน่จริงว่าต่อไปนี้ฉันจะเดินโดยไม่มีคุณแล้วนะแล้วดูซิว่าฉันจะเดินได้ไหมแล้วเชื่อมั่นว่าคุณเดินได้ด้วยเพราะครั้งนี้คุณแบกความรู้สึกแบกความหวังแบกความรักตัวเอง แบกความสุขของตัวเองออกไปด้วยคุณรู้สึกว่าคุณหมดเวลาร้องไห้หรือว่าทุกข์ใจเกี่ยวกับความรักแล้วนะคะเนี่ยบางทีเกณฑ์นี้อาจจะรักกันมานานเนาะบางคนก็อาจจะ3 ปีขึ้นแล้วก็ได้นะคะ มา สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนี้และคุณจะเดินไปบอกเขาตรงๆอารมณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคุณตัดสินใจแล้วค่ะคุณจะไปพูดกับเขาความรู้สึกกริยาพฤติกรรมของคุณจะเป็นอย่างไรใบที่1ค่ะ สิ่งที่คุณจะไปพูดกับเขาทุกเรื่องคุณทนได้ค่ะ แต่เรื่องเดียวที่คุณจะขาดเลยก็คือจบเลยก็คือเขามีคนอื่น เขาเริ่มปันใจและเขามีคนอื่นเป็นสิ่งที่คุณรับไม่ได้แล้วถ้าไอ้คนอื่นคนนั้นเป็นคนใกล้ตัวเขาเธอคุณยิ่งรับไม่ได้ใหญ่ครั้งนี้คือจบขาดค่ะเรื่องนี้คือเรื่องที่คุณถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ตำแหน่งที่2ค่ะ ต่อให้เขารวยคุณจน คุณก็ยอมจบเพราะคุณรู้สึกคุณไม่มีความสุขต่อให้เขาช่วยเหลือคุณอยู่ คุณต้องการความช่วยเหลือของเขาบางครั้งคุณก็จะแบกอุปสรรคไปด้วยเอาวะไปลุ้นเอาข้างหน้าไม่ไหวละอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีความสุขไร้ค่าไม่มีพื้นที่ให้กับเรายืนก็หายใจก็ผิดดังนั้นณเวลานี้คือเรื่องเดียวที่คุณจะเลิกกับเขาโดยถาวรเด็ดขาดก็คือเขาไม่ให้เกียรติคุณด้วยการมีคนอื่นแล้วคนอื่นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเนี่ยคุณยิ่งรู้สึกว่ามันไม่มีวันดีแล้วมันติดลบละคุณไปอย่างแน่นอนค่ะ และพอคุณจับได้พูดเขาก็เฉย มาสัญญาแล้วก็ทำบ้างไม่ทำบ้างคือตอนนี้คุณไม่เชื่อคำพูดของเขาอีกแล้วคุณมองว่าเขาพูดเพื่อเอาตัวรอดพูดเพื่อให้ขอผ่านไปทีนะคะ ครั้งนี้คุณเป็นราชินีดาบคุณจะตรงๆแล้วก็พูดตรงๆแล้วก็รับได้กับสิ่งที่เขาจะสื่อสารมาแต่คุณตั้งป้อมปราการไว้แล้วคุณตั้งธงชัยของคุณไว้แล้วว่าคุณจะจบ ดังนั้น คุณจะพูดว่าเพราะอะไรที่คุณอยากเลิก ต่อให้ฉันจะต้องไม่มีคุณและฉันอาจจะดูแย่ลงชีวิตอาจจะติดขัดบ้างฉันก็พร้อมจะเลิกและสิ่งที่คุณกำลังตั้งรับไว้พอคุณบอกสาเหตุเสร็จต่อให้เขาพูดอะไรมาคุณก็มองว่าเขาเชื่อไม่ได้คำพูดเขาเชื่อไม่ได้เพราะตอนนี้คุณมีคำตอบให้กับตัวเองแล้วคุณจะจบนะคะใบต่อมาใบสุดท้ายของคุณค่ะ โอ้คุณก็มีมุมใจอ่อน นะคะบางครั้งคุณก็ใจอ่อนแต่ครั้งนี้คุณตั้งใจจะจบแต่อย่าลืมนะคุณยังมีมุมใจอ่อนอยู่ สมมุติว่าคุณเข้มแข็งคุณเด็ดขาดนะ สมมุติถ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานนะคะจริงๆแล้วเขาไม่ให้เปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะแต่แม่หมอขออนุญาตเปรียบเทียบนะตอนนี้ถ้าคุณเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 90% คุณใจแข็งและเด็ดขาดแล้วก็อยากจบแต่อีก 10% คุณยังรักเขาแล้วก็ยังใจอ่อนอยู่แต่ก็ถือว่าเป็นพลังงานน้อยแล้วค่ะ นะคะคุณรักเขาอ่ะเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแต่อาจจะไม่ใช่สำหรับเขาก็ได้เพราะถ้าเป็นสำหรับเขาคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเขาคงจะดูแลคุณดีกว่านี้ นะคะไปต่อค่ะเมื่อเขาได้ฟังดังนั้นเขาจะตอบสนองคุณอย่างไรเขาจะแสดงออกอย่างไรและจะยอมจบง่ายๆง่ายๆไหมอ่ะไปดูก่อนว่าเขาจะตอบคุณว่าอย่างไร เขาจะพูดว่าคุณขาดเขาไม่ได้หรอก คุณจะเหงาคุณขาดเขาไม่ได้หรอก เขาจะพูดแบบนี้ใบที่สองค่ะ ยังไงซะคุณก็ต้องคิดถึงเขาแล้วคุณก็ต้องส่องเขาแล้ววนเวียนกลับมาอีก เขาจะบอกกับคุณว่า คุณรักเขาแล้วไม่มีวันที่จะเลิกกับเขาเขาไม่คิดว่าคุณจะเลิกค่ะ เขาคิดว่าการที่คุณสื่อสารหรือพูดออกมาในตำแหน่งเนี้ยเขาคิดว่าคุณพูดเล่นด้วยซ้ำเขาคิดเสมอว่าคุณไม่มีวันจะเลิกกับเขาค่ะ ไพ่ใบนี้8ดาบค่ะและเขาก็มองว่าคุณไม่มีที่ไปไม่มีทางไปและไม่มีวันออกจาก ขอบเขตของเขาอย่างแน่นอนเขาคิดไม่ออกเลยว่าคุณจะเลิกกับเขาได้อย่างไร คุณจะไปไหนคุณจะทำอะไรแล้วคุณจะเลิกกับเขาเพื่ออะไรนะคะใบที่4ค่ะ เขาก็ไม่มั่นเขาก็ไม่คิดอีกอะแล้วพูด เขามั่นใจไหมเขาก็ไม่มั่นใจอะค่ะว่าคุณจะเลิกกับเขาหรือคุณพูดจริงอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่เขาเห็นคุณขึงขังอย่างเงี้ยมาหลายรอบแล้วแล้วสุดท้ายคุณก็เราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเขามองว่าเป็น ปกติ ใบสุดท้ายเขามองว่าคุณเป็นคนใจดีน่ารักนะคะ และ เขาก็ไม่ได้ให้คุณสั่นคลอนอะไรถ้าเป็นตำแหน่งของครอบครัวสามีภรรยาคุณก็เป็น ตำแหน่งหมายเลขหนึ่งของเขาเสมออยู่แล้ว หรือว่าถ้าคุณเป็นคู่รักเขาก็ไม่คิดจะเอาใครมาบังบทบังเขาก็แค่สนุกชั่วครั้งชั่วคราวเขาก็จะบอกกับคุณแบบนี้แต่เขาไม่มีโมเมนต์มุมใดเลยว่าเขาคิดว่าคุณจะเลิกกับเขาและจะทำได้จริงแล้วคุณจะไปยังไงต่อคุณไม่เคยขาดเขาเพราะเขาก็ดูแลคุณอยู่นะคะและคุณก็ขึงขังแบบนี้อยู่เรื่อยๆสุดท้ายคุณก็กลับมาเป็นภรรยาหรือเป็นแฟนของเขาเหมือนเดิมนะคะ เขาไม่เชื่อค่ะคุณไปบอกจบเขาก็ไม่เชื่อ โอเค แล้วถ้าคุณขอจบจริงๆเขาจะยื้อคุณไว้หรือไม่ยื้อไม่ยื้อใบที่หนึ่งค่ะ โอ้ คุณแน่ใจเหรอเขาจะถามคุณนะคะว่าคุณแน่ใจเหรอที่คุณคิดมาคุณอยากจะจบอ่ะคุณพร้อมที่จะไปจากผมแล้วเหรอพร้อมที่จะไปจากแล้วใช่ไหมเขาจะถามความพร้อมของคุณนะคะ ใบที่สองค่ะ ใบที่2นะคะแล้ว พอเขาถามความพร้อมของคุณนะคะเขาก็จะถามอีกว่า5ดาบ คุณแน่ใจกับคำตอบของคุณแล้วเหรอ คุณมั่นใจกับคำตอบของคุณแล้วเหรอ5ดาบเขาคิดว่าคุณไม่มีทางที่จะหายไปจากเขาได้นะคะ เขาไม่คิดอะค่ะเขาคิดว่ามันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวที่คุณอาจจะ รู้สึกน้อยใจรู้สึกไปเดี๋ยวเขาก็ไปง้อก็ปกติกลับมาปกตินะคะ ไปต่อ ถามว่ายื้อไหม มันไม่ใช่คำว่ายื้อค่ะเขามองว่าคุณไม่ได้เลิกจริง แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณรักเขาอยู่ และเขาก็มองว่าเดี๋ยวเขาง้อคุณก็กลับมาค่ะ ยังไงคุณก็บอยบินกลับมา ไม่คิดว่า เขาไม่คิดว่าจะยื้อหรืออะไรคุณเลยนะคะ แต่เขาคิดว่ายังไงซะคุณก็บินกลับมานะคะผีเสื้อ แมงปอนะคะเป็นตัวแทนของพลังงานที่แมงปอโบยบินไปไหนก็เจอเข็มปักนะคะ ผีเสื้อโบยบินไปไหนก็กลับมาเหมือนเดิมก็ยังคงเป็นพลังงานเขาก็ยังมีแรงดึงดูดที่ทำให้คุณอยากกลับมาอยู่ดีดังนั้นเขาไม่เชื่อไม่คิดนะคะไม่ได้ยื้อไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะคิดว่าคุณไม่เลิกจริง เขามองว่าเดี๋ยวให้เวลาคุณสักนิดนะคะให้อยู่กับตัวเองสักนิดนะคะคุณอาจจะไม่ชอบเขาเขาเข้าใจแต่เขาคิดว่าคุณไม่เลิกกับเขาแน่นอนมันก็เลยไม่มีอารมณ์ว่าจะยื้อหรือไม่ยื้อคิดว่าคุณไม่เลิกกับเขา ต่อให้คุณยืนการว่าจะเลิกกับเขา เนี่ยเขามาง้อคุณมันก็เข้าจบเข้าอีรอบเดิม นะคะเขารู้ว่าคุณมีจุดอ่อนทางหัวใจแบบไหนอ่อนไหวตรงไหน เขาไม่คิดว่าคุณจะเลิกกับเขาถ้าเขาไม่คิดว่าคุณจะเลิกกับเขาจริงๆแล้วตัวเขาเคยคิดที่จะเลิกกับคุณไหมอ่ะขอสัก4ใบตัวเขามีมุมมองที่จะเลิกกับคุณไหมก็ไม่ แต่ก็ไม่หยุดบริหารเสน่ห์นะคะ ไม่นะ เราก็จะทะเลาะกันแบบนี้จุกจิกไปไม่มีอะไรเขาไม่ได้ซีเรียสทะเลาะก็ง้อนะคะ ตำแหน่งต่อมาก็ในเมื่อคุณยังรักเขาอยู่ เขาก็ง้อตามปกติ ก็เราก็อยู่กันแบบนี้นะคะแล้วใบสุดท้าย โอเค เขาก็ไม่ได้ให้ขาดตกบกพร่องเขาก็ดูแลคุณดีถ้าหมายถึงการเงินที่อุปถัมภ์คุณอยู่เขาก็อุปถัมภ์คุณปกติดังนั้นถามว่า ถ้าคุณยืนการจะเลิกเขาก็ไม่เชื่อค่ะ ถ้าคุณยืนยันอีกว่าจะเลิกแน่นอนเขาก็ไม่คิดว่าคุณจะเลิกกับเขาอยู่ดีไม่เคยคิดแม้แต่นิดเดียว แล้วถ้าคุณจะเลิกจริงๆเขาก็มองว่าเขาก็ง้อเขาไม่รู้จุดอ่อนของคุณอยู่แล้วพอง้อเสร็จคุณก็กลับมามันก็เป็นเหมือนเดิมผีเสื้อก็บินคืนสู่ต้นไม้ต้นเดิมดอกไม้ดอกเดิมที่เคยดอมดม เขาไม่คิดอะไรเลยค่ะ และไม่มีวันคิดด้วยว่าคุณจะเลิกกับเขาอย่างเด็ดขาด แล้วพอถามโชคชะตาว่าเขาจะยื้อคุณไหมเพราะเขาไม่คิดไงคะว่าคุณจะเลิกเขาก็เลยไม่มีโมเมนต์ว่าจะต้องยื้อเพราะยังไงเขาก็มองว่าคุณเลิกกับเขาไม่ได้เพราะคุณรักเขามาก น่าจะเป็นอะไรที่หลงตัวเองนะคะ แม่หมอก็เวอร์ไปนะคะแฟนคุณนะขอโทษด้วยนะคะ จากนี้เป็นต้นไปเขาจะ take care ดูแลคุณมากไหมถ้าคุณไม่เลิกเขาจะ take care คุณไหม9ดาบค่ะคุณก็ทุกข์ใจเหมือนเดิมวน loop ค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ บรรทัดที่2ใบที่2ค่ะ เขา support คุณด้วยการอุ้มชูอุปถัมภ์อาจจะเลี้ยงดูนะคะ ชีวิตมันก็ไปต่อหรืออาจจะมีเรื่องลูกที่ทำให้เราต้องอยู่ต่อกันไป การแบ่งเบาภาระการใช้จ่ายเรื่องบุตรนะคะคู่แต่งงานก็ต้องอยู่แบบนี้ทุกข์ใจแต่ก็ทุกอย่างก็ support นะคะคนเป็นคู่รักก็ทุกข์ใจค่ะแต่ทุกอย่างอาจจะมีการเกื้อกูลหรือมีธุรกิจร่วมกันหรือว่าอาจจะมีเรื่องอะไรแชร์กันที่มันยังคงรุงรังที่จะเลิกกันไม่ได้สรุปต่อให้คุณตั้งใจเด็ดขาดเขาก็มองว่าคุณพูดเล่นประชดต่อให้คุณยืนยันว่าเด็ดขาดคุณจะเลิกคุณบล็อกคุณหายสุดท้ายเขาก็ไปง้อคุณอยู่ดีสุดท้ายคุณกลับมาก็ความทุกข์ก็เหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนเป็นวงเวียนเขาเป็นวงแหวน <laughs> เป็นจะบอกเป็นวงเวียนเสียงพันเป็นวงเวียนเป็นวงแหวนเหมือนเดิมค่ะเขาไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อไม่เชื่อก็เลยไม่คิด ไม่คิดว่าคุณจะไปจากเขาค่ะ มันเป็นอารมณ์นั้นไม่รู้จะให้ไพ่ออกไปยังไงไพ่ออกไปทีไรก็บอกว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะกล้าหาญเลิกกับเขาค่ะ แต่ถ้าเลิกแล้วนะเชื่อว่าเขาก็ตามไปง้อคุณอยู่ดีก็คือยืดเยื้อนั่นแหละค่ะยังคาราคาซังคงตัดกันไม่ได้อะค่ะนะคะคุณก็มีโมเมนต์ใจอ่อนเขาก็รู้จุดอ่อนของคุณก็ยังคงเป็นแบบนี้แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณกล้าหาญคุณยืนกรานแล้วคุณเลิก 100% คุณไม่หันกลับไปบล็อกปิดกั้นย้ายบ้านย้ายบ้านเลยย้ายที่อยู่อาศัยเลยหายเลยหายเกลี้ยงไม่สนใจเขาอีกแล้วแล้วไม่ติดต่อไม่หันมาแลเลยนะคะชีวิตคุณจากนี้จะเป็นยังไงถ้าคุณเลือกเส้นทางนี้คุณจะปล่อยวางมากขึ้น คุณอาจจะมีการนุ่งขาวห่มขาวเพื่อให้กับวิบากกรรมเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อ ปลดล็อกเพื่อให้อะไรที่มันเป็นมารผจญหลุดไปจากชีวิตคุณนะคะเขาเรียกว่าอาจจะเข้าสู่นุ่งขาวห่มขาวถือศีลบ้าง ไปถือศีล3วัน5วัน7วันบ้างหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระเพื่อให้ใจปล่อยวางคุณจะเริ่มปล่อยวางกับความรัก แล้วคุณจะมีความรักที่ยากขึ้นนะคะเพราะคุณมองว่าความรักรักแค่ไหนสุดท้ายก็เจ็บช้ำน้ำใจแล้วความเจ็บช้ำนี้ยังฝังใจคุณอยู่ดังนั้นคุณจะมีรักยากแต่ดวงของคุณไม่ได้กุดกูค่ะดวงของคุณจะมีเกณฑ์อัศวินขี่ม้าขาวมาดังนั้นคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักที่เป็นคู่แท้ในอนาคตนะคะและเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคู่แท้คู่ที่จริงจังในอนาคตคุณจะรู้ว่าอิตาคนนี้มันจะตามคุณมาอีก นะคะเพราะฉะนั้นเวลากรวดน้ำก็กรวดให้เขาด้วยถ้าคุณตัดสินใจจะไปแล้วนะคะเขาจะกลับมาหวงก้างคุณ คุณมีรักใหม่ถ้าเขารู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนยังไงเขาจะกลับมาหวงก้างคุณไม่เลิกค่ะ ดังนั้นความรักก็ยังอีลุงตุงนางสลัดไปไม่หลุดนะคะ เป็นอารมณ์นี้ซึ่งไพ่หาจุดจบไม่ได้จริงๆค่ะผลลัพธ์จะเป็นยังไงไพ่ก็ไม่ได้บอกเพราะพยายามจะเปิดจนจะหมดกองไพ่อยู่แล้วไพ่ก็เลยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันยังคงคาราคาซังวนเวียนเป็นวัฏจักรนะ เป็นวิบากกรรมก็ว่าได้นะ ทั้งๆที่คุณกำลังจะมีรักใหม่ที่ดี เขาก็จะกลับมาด้วยนะคะ เราไปดูกันค่ะ โชคชะตาอยากจะเตือนอะไรคุณด้วยไพ่3ใบนะคะ ใบที่1รักตัวเองให้มาก อยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขเลือกอยู่ตรงนั้น คุณได้คำตอบแล้วนะ อยู่ตรงไหนมีความสุขทำอะไรแล้วมีความสุขทำตรงนั้น 2นะคะ อะไรที่มันทำให้เราทุกข์อะไรที่เราทำให้เรารู้สึกว่าไม่พบแสงสว่าง อันนั้นก็คือไม่ใช่ความสุข พอไม่ใช่ความสุขจะอยู่ทำไมนะคะ และจงยืนหยัดด้วยตัวเอง ทำมาหากินด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอใครมาชุบมือ ชุบเลี้ยง ชุบใจ ชุบตัว จงทำมันด้วยตัวของคุณเอง จงใส่ใจกับการหาเงินหาทอง กับการตักตวงความสุข อะไรที่เป็นทุกข์ก็เดินมันออกมา คุณอย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในวงแห่งทุกข์ เพราะว่าคนเรามีชีวิตอยู่กันไม่กี่หมื่นวันหรอก ดังนั้นถ้าคุณยังวนเวียนอยู่กับวันแห่งทุกข์ เท่ากับคุณเสียเวลาแห่งความสุขไปอย่างน่าเสียดาย นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณ แล้วแต่คุณเลย แล้วแต่ใจคุณเลย และจะความแข็งแรงของใจค่ะ จะโอนอ่อน จะวันนี้ยวบยาบ พรุ่งนี้แข็งแรง ต่ออีกวันจะ ยอมอ่อนข้อแล้วแต่ทุกอย่างความรักมันลิขิตยากนะคะ ความรักเป็นอะไรที่หาคำตอบได้ยาก ดังนั้นคนที่เจอคลิปนี้นั่นหมายความว่าคุณอาจจะกล้าหาญ แต่ความกล้าหาญของคุณยังมีจุดอ่อนค่ะ เป็นกำลังใจให้ ใครเอ็นดูผู้ทำนายนะ โอ้โห ผู้ทำนายคุยเป็นตั้งหลายสิบนาทีนะคะ เอ็นดูด้วยการแชร์คลิปนี้เป็นบุญครูไพ่นะคะ หรือขาดการกดปุ่ม Super Thanks นะคะ ปุ่ม Super Thanks อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ที่เป็นรูปหัวใจแล้วก็มีตัว S นะคะ เขาเรียกปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณนะคะ ปุ่มนี้กดแล้วก็ช่วยสนับสนุนช่องค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ